ไม่ได้เจอนานไงก็ของมันก็เลยเยอะไง
ได้ได้ได้
ขโมยมาจากไหนปะเนี่ย
นานจัง
ไม่ได้
นานจัง
นานจัง
เว้นเว้นเมื่อวานวันเดียว
พี่ฮันอีกนานนะสามสิบสอง
ไม่ไม่เจอเมื่อวานวันเดียว
มันอยู่ชั้นสามสิบสองอยู่
นานมากรู้สึกว่านานมาก
เอาจักรยานเข้าลิฟต์ไปด้วยเหรอ
แกเกือบอยู่บนเตียง
เอาจักรยานเข้าลิฟต์ไปด้วย
เฮ้ย
เอ้ยเอาละรับของรับของ
แมนแมน
ไม่ไงคือกำลังเมาส์อยู่แล้วแบบฟิว
เดี๋ยวไม่อยู่อีกหลายวันนะ
เราเห็นอ้าวพี่ฮั่น
ครับ
ไปเชียงใหม่
หายใจไม่ออก
ไปเที่ยวเผื่อ ไปเที่ยวเผื่อแล้วกัน
รับไป
หมีไปงาน บี ทู เอส สาขาไหนหมีรู้ยังอ่ะ
รีบมันค้างชั้นยี่สิบ
อะไรนะฮะ
ไปงานบี
แปด
ทู เอส สาขาไหนหมีรู้ยังอ่ะ
ยังไม่รู้เลยฮะ
พี่ห้าลิฟต์ค้างยี่สิบแปดอ่ะพี่ห้า
เอายี่สิบเจ็ดแล้ว
เอาไปยิบเสร็จแล้ว ไม่ทัน
พี่ฮั่นถ่ายคลิปให้แกงยังคะ
อะไรนะฮะ
คลิปวันเกิดอ่ะ
เดี๋ยวไว้ดูสองคน ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้โห
ร้อน
ขอให้คลิปเสียงดี
ร้อน
ครับ
หนูถามจริงจังนะเนี่ย
ปากกาครับ
ไม่รอไม่ได้ไม่ได้อยู่รอตอนลงนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อได้ครับไม่เป็นไรครับ
เหมือนกัน
อยู่รอ
เพราะว่าวันนี้ วันนี้โกโบริเขาจะแต่งงานอ่ะ
อ๋อ
ลงทุ่มหนึ่ง
ที่นี่เหรอ
วันนี้
นู่น
ร้อนแล้วนะ
ร้อนไหม ถอดเสื้อออกเลย
ไม่ทัน
ไอ้ยามิน
มีพัดบ้างมีพัดยัง
ไม่มีพัดอ่ะ
มีพัดไหมพัดให้น้องมา
ตรงทางนี้
ใช่ครับ
ทำไมมัน ยี่สิบหกคืออะไร ไม่ดีหรือไงช้า
ไม่อยู่หลายวันนะ
ซื้ออะไรให้แกงอ่ะ
สองอาทิตย์
ซื้ออะไรให้แกง ซื้ออะไรให้แกง
เอาของที่แกง
เออ วันนี้สีดำนะ ใส่สีฟ้ามาก็ได้นะ
มันค้ำ
เออทำไมไม่ใส่สีฟ้า
เจ็บแขนเหรอ
สงสัยรีบไม่ให้ไปแล้วอ่ะ
ฮั่น
เออ
ยี่ห้าพี่ฮันอายุพี่ฮันอ่ะ
เจ็บแขนเหรอ
อ๋อติด save ไว้นิดหน่อย
หรือว่า save มันก็จะช่วยเหมือนแปะใช่ไหม แปะอะไรอ่ะที่มันพลาสเตอร์ยา
คลิปค่ะ
อ๋อนิดนึงครับ
แสดงว่าหักคม
ร้อนเนาะ
เฮ้ยทำไมเราไป
แต่ใจเย็น แต่ใจไม่ร้อนนะ
เก้าสิบแปด
สิบเจ็ด
มาตั้งแต่กี่โมงฮะ
เก้า
เก้าโมง
รู้ไหมทำไมถึงรู้ว่าฮั่นมา
ทำไมครับ
แกงส้มบอกว่าเดี๋ยวพี่ฮั่น
ส่งใจส่งใจมา
แกงส้มบอกแกงส้มบอก
อ๋อ
งานเดียวกันปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่อันก็ตามมา ทำไมแกงส้มรู้
นี่
เดี๋ยวพี่อันมองหน้า
เดี๋ยวซ้อมด้วยกัน
ก็ ไม่ใช่หรอกเพราะว่า
เออ
ก็พี่ฮั่นพี่ฮั่นบอกว่าเดี๋ยวจะถ่ายคลิปดูสองคนใช่ไหม
มือไม้อ่อนเลยเหรอ
ไม่เบื่อดูกันสองคนน่ะ
เออ
แบ่งแฟนกัน
แบ่งแฟนคลับ
เยอะนะเนี่ยเยอะนะ ใช่ไหมเออว่า
อ๋อไอ้ที่ปวดนี่ไปตีแบดป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
ย่านย่าน
อะไรครับ
ตีแบดหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับน่าจะ
ย่านค่ะ
รวมๆกันเยอะหลายๆอย่าง
แล้วเมื่อไหร่จะไปเล่นบาส
ว่ายน้ำ
อะเล่นบาสว่ายน้ำ
พี่ฮั่นไปว่ายน้ำอะไรบอกนะลูก
เราค่อยแคปจาก
แฟนไม่หือ
เปล่าจะเอาเอาชุดไปให้
ใช่เหรอ
ไม่
นาน
ลิฟ
เลเลยนะ
ลิฟนาน
เรียบค้าง
เออ
พี่ฮั่นเดี๋ยวไปกดกันเองแหละมันจะกด
ลิฟเป็นใจ
ลงมาคนน่าจะเยอะ
ทุกชั้นทุกชั้นทุกชั้นเลย
ลิซ่าออกแล้วนะ
ไม่เยอะ
เอาละครับ
ตึกละ
ออกแล้ว
ยังไม่เห็น
ดูคำสัมภาษณ์แล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ
ดูลิซ่า
อยากมีบ้านของตัวเอง
สอง
ลิซ่าลูก
จันทร์ข้อ
อ่านคำ
หนังสือ
ครับ
สัมภาษณ์แล้ว
ลิซ่า
ครับ
อยากได้แบบไหนอะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจองไว้ให้ก่อน
อะไรฮะ
บ้าน
เราบ้านอะ
เอาบ้าน
จองจองเฉยๆนะ
เอาเหรอ เมื่อยมากเลย
ดูแบบไว้ก่อน
วางไหน
ติดทะเล
ที่ทะเลไว้ก่อน
ถ้า ถ้าสมมติมีบ้านจะเลี้ยงหมาได้ไหม
อืมไม่มีอ่ะไม่มีแพท
ไม่รู้เหมือนกัน แนนอยากยังไม่รู้ฮะ
ไอแพดเลี้ยง เหรอ
หืมแผนพาให้น้อง
ไอหมาตัวขนฟูฟูตัวเล็กๆอ่ะ